เพิ่นใส่เบ็ดไว้นะครับนางงูมากินเขียดงูติดเบ็ดนะครับบาดนี้โอ้ยนะครับเฮ็ดจังไดล่ะโอ้ยอย่าเปลี่ยน
บ่สิเอาขึ้นให้เบิ่ง เขาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมัน
โอ้ยนะครับ ผมบ่กล้าปลดแล้วยานอืม
อันนี้ ตีให้มันออกบ่ได้บ่
ปากมันก็ฉีกแล้ว
บ่กล้ากดมันเนาะ
เบ็ดพอลุงแหล่มั้งนี่อืมบ่ขาสิปล่อยมันเดี๋ยวนี้สิเฮ็ดจังไดจังสิปล่อยมันได้เดี๋ยวนี้ฮะพี่พี่มันมันปล่อยมันดูเอาเก่าไม่คมหัวไม่บีบคอภาษางูป่าซื่อเอาเลยเอาเลยเอาแหนงก็เอามามาเท่เท่เข่าแล้วมามาตะข้าวดูนี่นี่ตัวมันไหมยังมากินเขียดแม่ลูกเอ้ยโอ้ยมันก็ปล่อยเบ็ดไอ้แหล่บอกให้เบ็ดเจ้านี่เอาเมาเราบอกคือลิ้นพัน <laughs> โอ้มันติดแก้มมันพอดีนะครับ